ครับอนุโมทนาสาธุครับ
เดินบาตรนะครับที่ขาจาภาคเช้า เราจะ
อันนี้ก็เตรียมใส่บาตรเช้านี้กันนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับเด้อ
ด้านไหนนะ
ใส่บาตรและสาธุ
จะลบไหนลบไหนลบไหนข้าง สาธุ ตะกร้าตามเลย
ท่านนายกมานี่เลยนี่ครับอยู่ข้างๆนี่หยิบออกจากบาตรหลวงตาเลยครับหยิบออกเลยครับผม
ซ้าย
ครับครับเอาละ ก็ขออนุโมทนาสาธุ เอาออกเลยครับผม เอาดอกไม้ใส่ก่อนก็ได้นะครับเด้อบ่ต้องรีบครับผมนะใส่ทีละอย่าง
ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราทั้งหลายได้มา
ครับ ใจเย็นนะครับเด้ออนุโมทนาสาธุครับตอนนี้
ภาคเย็นนั้น ได้ ร่วมเจริญพระพุทธมนต์
หยิบเลยครับอย่าให้ลดอย่าให้ลดอย่าให้ลดนะครับเด้อ
แล้วก็ภาคเช้าได้ร่วมทำบุญตักบาตร
ครับ ครับโอเค
ได้ถวายทาน
ครับ
ถวายภัตตาหารบิณฑบาตเป็นสังฆทาน
อนุโมทนาสาธุวันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธพร้อมกับหลวงพี่จ่อยนะครับรับบิณฑบาตอยู่ที่อบต.
ร่วมกันนะครับก็เป็นโอกาสดี ตอนนี้หลวงตากำลังเดินรับบิณฑบาตจากพี่น้องสาธุชน
ดอนนางหงส์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ
ชาวตำบลดอนหงของเราซึ่งนำโดยท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลท่านกิติพงศ์คำปรุชา
เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเด้อบ่ต้องใจฮ้อนนะครับเด้อใจเย็นนะครับเด้อ
พร้อมด้วย ข้าราชการพนักงานในองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหง
หยิบออกเลยครับหยิบออกเลยครับผม
แล้วก็ทางท่านผู้นำชุมชน
ใจร้อนมาเลยครับ
ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะที่ได้มา
ครับผม
ร่วมเป็นพลังบุญนะครับ ที่ว่ามีการ
จ้า
มาร่วมต้อนรับนะครับปฏิสถานคารวตา
ครับผม อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับ
รู้คุณค่า ในการมาของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒในคราวนี้ก็มาร่วมบุญ มาสร้างร่วมกันนะสำคัญ กระดูกพันทางการแพทย์ อำนวยความสะดวกในการที่เราทั้งหลายจะได้ ปลอดหรือว่าปราศจากโรคภัย
ครับเป็น กัน
จากการเราที่ได้เสียสละแบ่งปัน
อันนี้ก็ท่านนายกนะครับเนาะ ให้ผู้ทางนาใส่แล้วสะก้อนนะครับเด้อครับบ่ต้องใจฮ้อนใจเย็นนะครับเด้ออนุโมทนาสาธุครับผม
เกื้อกูลในคราวนี้ร่วมกันนะครับ
ครับ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านเด้อ ครับ ถอยได้ เอาโค้งมานี่ก็ได้เด้อข้างหลังโค้งมาเลยครับผม โค้งมาจดเลยครับโค้งจดกันเลยครับผมโค้งจดกันเลย ครับ นะ เรียบร้อย
นางสาวณัฐพรนะครับเดือนรองนะครับเพิ่มใบปรณาบุญกันนะครับสาธุ
แม่เอาดอกไม้ใส่ก่อนเหรอช้าๆก็ได้จ้า
คุณศักดิ์สิทธิ์สมสุขเพิ่มใบปรณาอีกหนึ่งใบ
มันยังบ่ต้องพะวง
100 บาทสาธุ
จ้าแน่นั่นแหละครับผมโอเคสาธุครับ
คุณแม่เดินนะครับมะสุขใสนะครับพร้อมครอบครัวสาธุแล้วก็มีคุณแม่วิบลมะสุขใสพร้อมครอบครัวสาธุ
เอาดอกไม้ใส่ก่อนเด้อครับผมนะมันยังบ่พะวงครับ สาธุครับ
ที่มาเพิ่มในใบปรณาบุญก็ขออนุโมทนาสำหรับรายการสถานจากพี่น้องผู้ที่มาร่วมสมทบบุญ
แม่ยืนเอาผมยังเห็นรูปแม่บ่เห็นหนังอะบ่เห็น
เราขอด้วยความเคารพนะครับ
ลูกกับอยู่ไกลๆตรงนี้
เออ ครับอนุโมทนาสาธุ ครับครับแม่ โอ้บ่ทันเลย ครับ ถอดหมวกกันเด้อจ้าโอเค จ้า หนาวลืมเลย <laughs> จ้าบ่เป็นหยัง เออ สาธุ ยืนเอาก็ได้ไหมยืนเอาครับ
เอาดอกไม้
ครับ ครับสาธุ
ทุกท่านพร้อมกันกราบ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุ